วันนี้มีประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับประจำวันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2556 ครับเรื่องแรกที่ทาง ประธานที่ประชุมนะครับพันเอกดร.อภิวรรณได้แจ้งให้กับสสรวมทั้งสมาชิกพรรคทราบโดยทางพรรคขอความร่วมมือนะครับให้ คณะกรรมการทั้ง 19 โซนของพรรคเพื่อไทยได้จัดสส โซนละ 10 ท่านนะครับรวม แล้ว 200 ท่านเพื่อลงไป ช่วย ผู้สมัครนายยุนันท์ ภมรมนตรีในเขตเลือกตั้งที่ 12 ในการเลือกตั้งซ่อมเขตดอนเมืองนะครับซึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยก็จะเคาะประตูบ้าน ก่อนจะมีเวทีปราศรัยใหญ่นะครับโดยเน้นให้ลงพื้นที่ทุกวัน นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็เรา เชื่อว่าการที่สสรวมทั้งสมาชิกพรรค 200 ท่านเนี่ยได้ลงพื้นที่พร้อมเพรียงกันเนี่ยแล้วก็นำ นโยบายรวมถึงนำวิธีการแก้ปัญหารวมถึงนำสิ่งที่เป็นนโยบายที่ทางเพื่อไทยเองนะครับได้เคยประกาศไว้รวมทั้งวิธีการแก้ปัญหาว่าขอทำงานต่อเนื่องนะครับเพื่อให้คุณยุรนันท์ ภมรมนตรีเนี่ยได้อาสามาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเขต 12 ดอนเมืองเนี่ยก็ถือว่าจะทำให้ ประชาชนเองก็จะเกิดการตื่นตัวและก็มาใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งที่ 16 มิถุนายนเนี่ยอย่างน้อยมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์คงเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือการระดมสสนะครับ 200 ท่านลงพื้นที่พร้อมกันในการเรื่องที่2ครับเป็นเรื่องของ ที่ประธาน ที่ประชุมนะครับ ได้ย้ำมติ ให้กับสมาชิกโดยเฉพาะสสทราบว่าทางพรรคเอง ได้มีมติ ว่าพรรคเองให้การคือย้ำมติเดิมนะให้พรรคสนับสนุน ร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนายวรชัยเหมะและเพื่อนสสที่เสนอเท่านั้นนะครับส่วนกรณีที่ มีการปล่อยข่าวว่าจะมีการนำเรื่องร่างพรบปรองดองฉบับของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนั้น ขอยืนยันว่าไม่มีนะครับเพราะว่าพรรคยังเป็นมติเดิม และก็ขอย้ำ ให้สสไปชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ว่ามติของเพื่อไทยเนี่ย ก็สนับสนุนเพื่อจะให้มีการร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนเท่านั้นเพื่อป้องกัน นะครับความขัดแย้งรวมถึงการที่ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะนำมาเป็นข้ออ้างในการที่จะ กล่าวหารัฐบาลว่าเป็นลักษณะเหมือนสับขาหลอกหรือจะแก้ ร่างพรบปรองดอง รวมกับพรบนิรโทษมารวมกันเพื่อเอื้อผลประโยชน์ เพื่อเอื้อพันตำรวจโททักษิณนะครับนี่คือสิ่งที่ทางพรรคยังยืนยันว่า สนับสนุนพรบนิรโทษเรื่องต่อมาครับทางพรรคก็กำชับให้สส ในช่วงปิดสมัยประชุมสภาไปชี้แจงทำความเข้าใจโดยเฉพาะเรื่องที่รัฐบาลถูกกล่าวหา และถูกโจมตีครั้งนี้คือเรื่องจำนำข้าว ว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านรวมถึงฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลกล่าวหา ว่ามีการทุจริตในโครงการจำนำข้าวนั้นซึ่งในวันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยที่เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็มาชี้แจง ว่าไม่มีการขาดทุน ถึง 260,000 ล้านที่ทางฝ่ายค้านกล่าวหาไม่เป็นความจริง รวมถึงไม่มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งขณะนี้เม็ดเงินเนี่ยปรากฏว่า ตัวเลขเนี่ยส่งถึงชาวนาแล้ว 600,000 กว่าล้าน และที่สำคัญ ไม่เป็นไปตามที่นายอภิสิทธิ์ออกมาให้ตัวเลขว่าเงินถึง เกษตรกรชาวนาแค่80,000 กว่าล้านคือตัวเลขมันต่างกันนะครับก็มองว่าสิ่งที่นายอภิสิทธิ์พูดนั้นก็คือลักษณะเป็นการน่าจะเป็นการบิดเบือนข้อมูลและที่สำคัญรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ซึ่งมากกว่ารัฐบาลสมัยนายอภิสิทธิ์ซึ่งมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำซึ่ง ต่อมาก็คือการขาดทุนเท่าไหร่นะครับ หรือตัวเลขซื้อเท่าไหร่ นะครับขายไปเท่าไหร่ แล้วจะมีข้าวคงค้างสต็อกอีกเท่าไหร่และตัวเลขขาดทุนจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงจะมีการประชุมของคณะกรรมการกขช.คณะกรรมการข้าวแห่งชาติ น่าจะเป็นวันพฤหัสและตัวเลขคงจะมีคณะทำงานมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็อยากให้พี่น้องสสของพรรคเพื่อไทยรวมทั้งสมาชิกพรรคไปใช้เวทีย่อยในการลงพื้นที่เพื่อชี้แจงเรื่องการถูกกล่าวหาเรื่องโครงการจำนำข้าวรวมทั้งการถูกกล่าวหาจากฝ่ายค้านและฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลว่ามีการสอบไปทางทุจริตเรื่องโครงการแก้ปัญหา โครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านนะครับว่าวันนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความโปร่งใส นะครับและก็สามารถตรวจสอบได้โดยเฉพาะฝ่ายค้านและหน่วยงานหรือองค์กรอื่นๆรวมทั้งภาคประชาชน และที่สำคัญยังแจ้งให้กับสมาชิก ในที่ประชุมทราบว่าขณะนี้ ก็ได้มี การ ใช้เวทีโดยเฉพาะพื้นที่ในต่างจังหวัดและก็มี การที่มีกลุ่มบุคคลเนี่ยไปโจมตีตามสภากาแฟตามร้านอาหาร นะครับตามสถานที่ที่มีคนชุมนุมคน รวมกลุ่มกันนะครับว่า ประเทศจะล้มเพราะรัฐบาลเอาเงินไปรับจำนำข้าวเงินไม่มีแล้วรวมถึงมีการทุจริตโกงกินอย่างมากก็จะมีการโจมตีรัฐบาลเพื่อหวังปลุกระดมประชาชนก็ขอให้สส และก็สมาชิกนะครับไปตั้งเวทีรวมทั้งลงพื้นที่ทั้งเวทีระดับจังหวัดระดับอำเภอและที่สำคัญไปลงพื้นที่ เวทีย่อยนะครับในการชี้แจงประชาชนนะครับก็แม้แต่ร้านกาแฟหรือร้านอาหารก็ต้องควรจะต้องชี้แจงเรื่องนี้ก็เรียกว่าเพื่อสกัดกั้น กับ ฝ่ายตรงข้ามที่พยายามจะดับกระแส คือเขาเรียกว่าเป็นการดับกระแสล้มรัฐบาลนั่นเองนะครับก็คือหมายว่าให้สมาชิกร่วมกันใช้ข้อมูลเหล่านี้ไปชี้แจงกับประชาชน และก็ที่สำคัญเพื่อ ดับกระแสที่เดี๋ยวนะผม ขาดอีกอันหนึ่งครับเรื่องประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องทางประธานได้กำชับที่ประชุมว่า ในการประชุม ในการเปิดสมัยประชุมสามัญทั่วไปเนี่ย ขณะนี้กฎหมายที่มีการพิจารณาที่จะ คาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเรื่อง แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง3ร่างเนี่ยขณะนี้ก็มีการพิจารณาซึ่งเสร็จแล้วแล้วก็ที่สำคัญถ้ามีการพิจารณาเนี่ยคงจะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมตอนการประชุมสมัยสามัญเนี่ยก็จะมีเรื่องแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญรวมถึงพรบกู้เงิน2ล้านล้านนะครับโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีการ ที่จะมีเรียงลำดับที่มีการพิจารณาแล้วเสร็จแล้วนะครับก็คือการแก้ไข เรื่องที่มาของสวคือมาตรา111เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ มาตรา ลำดับที่2มาตรา190และก็ลำดับที่3มาตรา68และมาตรา237นะครับว่ามีการพิจารณาที่จะคาดว่าแก้ไขเสร็จแล้วรวมถึงพรบกู้เงิน2ล้านล้านนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ให้สมาชิกเนี่ยกำชับไปทำความเข้าใจในเรื่องนี้ว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับและที่สำคัญจะเป็นการนำไป